จริงๆ การที่เราจะเป็นนักวางแผนทางการเงินที่ดี มันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเราต้องมีทักษะในการแสดง แต่จริงๆ เวลาพูดถึงทักษะในการแสดงถูกไหมหลายคนจะคิดถึงว่าต้องไปเป็นพระเอกนางเอกเป็นตัวโกงเป็นตัวประกอบต้องเฟกเก่งๆหรือเปล่าถูกไหมต้องแสดงละครเวทีอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าโอเวอร์ไม่ใช่คำว่าทักษะในการแสดงในที่นี้คือเราต้องรู้จักสวมบทบาท เป็นลูกค้าเข้าไปด้วย เอาตัวเราเข้าไปเป็นลูกค้า เหมือนถ้าเราแสดงบทบาทของเราเป็นลูกค้าในแผนทางการเงินที่เรากำลังจะนำเสนอลูกค้า มันจะทำให้เรารู้แล้วว่าแผนทางการเงินเนี้ย ถ้าเราเป็นลูกค้าเรารู้สึกว่ามันใช่หรือว่าไม่ใช่ยังไงบ้าง ทีนี้คำว่าแสดงของผมก็จะบอกว่า 1. ต้องไปแสดงกับหน้ากระจก แสดงกับหน้ากระจกคืออะไร ก่อนที่เราจะไปนำเสนอแผนทางการเงินถูกไหมก็ลองไป present หน้ากระจกกับตัวเองดูซิว่าเวลาเราพูดเนี่ยเรามีท่าทางที่เป็นมิตรกับลูกค้าหรือเปล่า น้ำเสียงเราฟังแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันฟังสบายน่าฟังหรือเปล่า ไม่ใช่บอกว่าจะไปนำเสนอแผนทางการเงินลูกค้า ไม่เคยที่จะฝึก ไม่เคยที่จะเตรียม ไม่เคยที่จะ role play กับตัวเองเลย แล้วไปก็พูดอะไรก็ไม่รู้ที่ลูกค้าฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าตั้งต้นลูกค้าฟังไม่รู้เรื่อง มันไม่ใช่แผนทางการเงินที่ใช่ละ ลูกค้าจะรู้สึกแบบนี้ละ role play กับตัวเองก็คือแสดง ว่าถ้าในกระจกเนี่ย นักวางแผนทางการเงินคนนี้ มานำเสนอแผนทางการเงิน เราเป็นลูกค้า เราสวมบทบาทเป็นลูกค้าเรารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยก็คือให้เราไป role play ถูกไหมว่าไป role play ว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราฟังแล้วน้ำเสียงเป็นยังไง เรานำเสนอดูแล้วเป็นมิตรไหมท่าทางเป็นยังไงบ้าง แต่อันที่สองเนี่ยผมอยากให้ลงลึกไปกว่านั้นอีก ให้เราสวมบทบาทเอาใจของลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเรา เหมือนเรากำลังรับบทบาทเป็นลูกค้าเลย แล้วถามตัวเองซิว่าในเนื้อหาที่นำเสนอ แผนทางการเงินเนี้ยถ้าเราเป็นลูกค้า เรารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาให้ได้ไหม มันทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราสวมบทบาทเป็นลูกค้าเราฟังแล้วแผนทางการเงินนี้มันแก้ pain point ได้จริงๆ แผนทางการเงินนี้มันทำให้ชีวิต ของเราซึ่งสวมบทบาทเป็นลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆ มันมีแนวโน้มอีกแล้วว่าลูกค้าก็ต้องรู้สึกว่าแผนทางการเงินอันเนี้ยใช่ อันสุดท้ายทักษะในการแสดงอันสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องพยายามซ้อมบท ซ้อมบทคืออะไร ลองซ้อมตอบคำถามยากๆดูซิว่าเอ๊ะ ลูกค้าเขาจะมีคำถามอะไรยากๆเรามาบ้าง เราก็ต้องฝึก ตอบคำถามพวกนี้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าก่อน เช่นถ้าลูกค้าบอกว่า ยังไม่อยากซื้อประกัน ลูกค้าบอกว่ายังไม่อยากจะลงทุน ลูกค้าบอกว่ายังรู้สึกว่าแผนอันนี้เขายังรู้สึกยังไม่ใช่ เนี่ย เราจะมีคำตอบอะไรให้เขาบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักสวมบทบาทเป็นลูกค้า เราเอาใจของลูกค้าเข้ามาใส่ในใจเรา แค่นี้เอง เราก็จะสามารถไปนำเสนอแผนทางการเงิน แล้วไปกี่ครั้ง ลูกค้าก็ต้องรู้สึกว่าแผนทางการเงินที่นำเสนอครั้งนั้น ใช่ทุกๆครั้งที่นำเสนอ